ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน บัดนี้จักบรรยายธรรม พรรณนาขยายธรรมีกถาโดยหัวข้อเรื่องว่า ผู้ทำความดีที่ให้การเหมาะสม พอเป็นแนวทางของการศึกษาสมาปฏิบัติ ตามหลักการ ของผู้ทำดีที่ให้การ เหมาะสมกับสิ่งที่มีการ เกื้อหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันที่พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายการละทานห้าประการนี้การละทานห้าประการอะไรบ้างคือหนึ่ง ให้ทานแก่ผู้มาสู่ถิ่นของตน สอง ให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป สาม ให้ทานแก่ผู้เป็นไข้ สี่ ให้ทานในสมัยมีภิกษาหาได้ยาก ห้า ให้ข้าวอย่างดีและผล ละไม้ใหม่แก่ผู้มีศีล ประการแรกว่าให้ทานแก่ผู้มาถิ่น สู่ถิ่นของตน การให้ทานคือ การแบ่งปัน สิ่งที่เป็นเครื่องวัตถุปัจจัย มี ข้าวมี น้ำ มีผ้ามีรถยานมีดอกไม้เครื่องหอมเครื่องลูบไล้ มีที่นั่งที่นอนมีที่พักอาศัยเป็นต้น การรู้จักการเกื้อกูลเกื้อหนุนอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ชื่อว่าเป็นผู้ให้ประโยชน์ กับผู้มาสู่ถิ่นของตน การให้อาหารชื่อว่าให้ชีวิตชีวาการให้เสื้อผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณ การให้รถยานชื่อว่าให้ความสุขสบายการให้ดวงไฟชื่อว่าให้ดวงตาการให้ที่พักชายคา ชื่อว่าให้ทั้งหมด การให้ธรรมะหนึ่งพุทธพจน์ ชื่อว่าให้สิ่งไม่ตาย ประโยชน์ของผู้ให้และประโยชน์ของผู้รับก็จะพึงเกิดซึ่งกันและกัน ใครมาสู่ถิ่นของตนก็ไม่นิ่งดูดาย ในการที่จะแสดงความมีน้ำใจต่อบุคคลผู้นั้นที่มา เขามาเพื่อแสดงไมตรีจิตต่อตน มา ดู ความเป็นอยู่หรือมาเพื่อพึ่งพาอาศัยอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็แสดงความเป็นผู้ มีการต้อนรับ ต้อนรับด้วยสิ่งของต้อนรับด้วย คำพูดจาที่ให้ระลึกถึงกันและกันเหล่านี้ เป็นลักษณะของผู้ทำดีที่ให้การเหมาะสม ประการที่สองให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป เมื่อเขามาได้รับ การตอบรับ จากผู้อยู่ ที่ผู้มาสู่ถิ่นให้การต้อนรับอย่างดีแล้ว เมื่อถึงเวลาที่เขาจะไป ก็ไม่นิ่งดูดายในการที่จะตระเตรียมเสบียงสิ่งของ เป็นของที่ระลึกซึ่งกันและกัน ให้เกิดผล ต่อการระลึกถึงกันในการไปมาหาสู่กันของความ เป็นผู้มีไมตรีจิตแสดงความเป็นญาติสนิทมิตรสหายทางใดทางหนึ่ง ก็ให้กับเขาเหล่านั้น เพื่อเป็นข้อระลึกถึงกันแล้วก็ให้เป็นเครื่องเสบียงในการเดินทางเพื่อไม่ให้เกิดความ ลำบากอัตคัดขัดสนเหล่านี้ ประการที่สามให้ทานแก่ผู้เป็นไข้ การที่ผู้เป็นไข้ บางครั้งไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ก็ต้องอาศัยผู้ใกล้ชิด ผู้คุ้นเคย ให้ความสำคัญในการดูแลซึ่งกันและกัน อย่างเรื่องของพระสงฆ์เวลาภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเป็นไข้ พระสงฆ์จะนิ่งดูดายไม่ได้ จะต้อง มีการเข้าไปดูแลและก็จัดภิกษุรูปใดที่ พอจะช่วยเหลือในด้านนี้ก็ให้เข้าไปดูแลภิกษุผู้เป็นไข้ เพราะว่าการดูแลภิกษุผู้เป็นไข้เหมือนการได้บำรุง พระพุทธเจ้า สิ่งนี้เป็นการให้ความสำคัญระหว่างภิกษุ แม้ไม่ได้มาจากครอบครอบครัวเดียวกัน ตระกูล ก็มาจาก แต่ละตระกูลมาจากแต่ละที่ แต่เมื่อมาอยู่ใน ความเป็นสหธรรมิกะ คือสหธรรมิก ความเป็นผู้มีการประพฤติที่ มีส่วนร่วมกัน ก็ต้องอาศัยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้เป็นเหมือนกับครอบครัวเดียวกัน หรือให้เป็นเหมือนกับ เป็นผู้เกิดในท้องเดียวเดียวกันเหล่านี้ สิ่งนี้ก็จะต้องให้ความสำคัญกับการดูแล การที่ แบ่งปันเกื้อกูลสิ่งของวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งแก่ผู้เป็นไข้เพื่อให้ท่านได้สบาย กับการได้รับการดูแลและการบำรุง ส่วนของความใกล้ชิดทั้งส่วนกาย ความใกล้ชิดทั้งส่วนจิตใจเหล่านี้ ก็เป็นความดีของผู้ให้กาลทาน ให้ทานที่เหมาะสม หรือจักให้ที่เหมาะสมในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะ ประการที่สี่ให้ทานในสมัยมีภิกษาหารได้ยาก ในสมัยที่ข้าวยากหมากแพงที่จะต้องมีการประหยัดมัธยัสถ์ การที่จะใช้จ่ายอะไรที่ฟุ่มเฟือยไปในช่วงของเวลาวิกฤต ของเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองก็ต้องมีการสะสมเพื่อเป็นเสบียงเพื่อเป็น เครื่องในการที่จะบรรเทาไม่ให้อัตคัดขัดสนในความฝืดเคืองของการ ต้องอาศัยปัจจัยสี่ เรื่องของ การที่บุคคลนั้นแสวงหา การทำมาหากินแสวงหาเรื่องเกี่ยวกับการดำรงชีพอาจจะผืดเคืองก็ต้องมีการช่วยเหลือกันบ้างอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้เขานั้นได้ดำรงอยู่ต่อไป เหมือนอย่างของภิกษุก็เช่นเดียวกันการที่อยู่ในยุคของเศรษฐกิจผืดเคืองการเมืองวิกฤต ชีวิตคนก็เปลี่ยนไป สิ่งเหล่านี้ก็ต้องอาศัยผู้มีศรัทธาที่จะบำรุงในทางพุทธศาสนา ก็ต้องเจียดเวลาอันเหมาะสมในการที่จะประกอบคุณงามความดี เพื่อมาเป็นผลในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้พระสงฆ์อยู่ได้และดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาณสถานที่เป็น ประเทศอันเหมาะสมกับบุคคลผู้มีบุญด้วยกัน เหตุ และปัจจัยเหล่านี้ก็มีส่วนสำคัญของผู้ทำดี ที่ให้การเหมาะสมประการที่ห้าให้ข้าวอย่างดีและผลไม้ใหม่แก่ผู้มีศีล ให้ข้าวอย่างดีในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลไม้การเก็บเกี่ยวข้าวพืชพันธุ์ที่เกี่ยวกับ เรื่องของ อาหารที่จะดำรงชีวิตในประจำวันของทุกคน การที่บุคคลรู้จัก เก็บเกี่ยวแล้วนำมา ทำเป็นเครื่องอาหารให้กับผู้ทรงศีลได้บริโภคถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่เลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐเหมือนอย่างเรื่องของ อดีต พระมโกณฑัญญะ ซึ่ง มีผลในการที่ท่านได้ถวายข้าวใหม่อยู่เสมอถึงเก้าครั้ง ในการที่จะเก็บเกี่ยวข้าวในช่วงตอน เริ่ม มี ข้าวออกรวงอ่อนๆก็นำมาทำเป็นข้าวยาคูพอออกรวงแก่ก็นำมาทำเป็น ข้าวสวย ในการที่จะแสดงออกถึงความมีศรัทธาต่อ พระผู้ทรงศีลเป็นเหตุให้การทำบุญเหล่านั้นในการถวายข้าวอย่างดี ถึงเก้าครั้ง ได้ มีความปรารถนา ตั้งในจิตเกี่ยวกับเรื่องของความเป็น ผู้ได้บรรลุธรรมก่อนผู้อื่น พอถึงมาในสมัยพุทธกาล พระผู้มีพระภาคได้แสดงธรรมเรื่องธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทำให้ อัญญาโกณฑัญญะหนึ่งในนักบวชทั้งห้ามีภัททยะ อัสสชินามะเหล่านี้ ก็ทำให้ท่านได้บรรลุธรรมก่อนผู้อื่นและได้เป็นพระสงฆ์รูปแรกในทางพระพุทธศาสนาด้วยก็เพราะอาศัย เป็นผู้คิดทำดีในเวลาที่เหมาะสมและตั้งจิตแน่วแน่ในการที่จะให้ผล ของการบำเพ็ญความดีและมีความเชื่อมั่นเชื่อใจเชื่อถือในเรื่องของ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้น เป็นผลและเป็นปัจจัยบุญหนุนส่งทำให้ท่านได้เป็นผู้บรรลุธรรมก่อนอื่นของชาวโลกที่ได้สดับ พระธรรมเทศนากันแรกของพระพุทธเจ้าแล้วได้บรรลุธรรม เรื่องนี้ก็อยากให้เราได้มองและเห็นความสำคัญเกี่ยวกับ สิ่งของใหม่อะไรที่เราได้มา เป็นของใหม่เกิดขึ้นก่อนถ้านึกถึงสิ่งที่จะประกอบบุญก่อนก็จะเป็นอย่าง อดีตของพระโกณฑัญญะ หรือผลไม้ใหม่ที่ออกผลออกดอกออกผลขึ้นมา ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวไป ประกอบการบริโภคหรือไปประกอบการค้าขายก็ลองเอาฤกษ์เอาชัยเอาความดีเหล่านี้ทำบุญต่อผู้ทรงศีลเพื่อให้มีผล ในการทำการเกษตรและในการทำกิจการและการดำรงชีพของตนนั้นให้มีบุญเกื้อหนุนต่อไปก็เป็นลักษณะของผู้ทำดีมีการที่เหมาะสมนั่นเอง เรื่องของกาลทาน เรื่องความเหมาะสมห้าประการในการที่จะ เสียสละแบ่งปัน ในส่วนของวัตถุเป็นเครื่องให้อย่างใดอย่างหนึ่งนี้ ให้กับผู้ มาสู่ถิ่นของตนให้กับผู้ที่เตรียมจะไปให้กับผู้เป็นไข้ให้กับผู้ ที่แสวงหาอาหารได้ยากและให้กับ ผู้ทรงศีลพระผู้มีพระภาคได้ตรัส พระคาถาต่อไปอีกว่า กาเลททันติสะปัญญาวทัญญูวีตมัชชรากาเลนะทินนังสุอริเยสุสุชุภูเตสุตาทิสุ วิปสัน นมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินาเยตถะอนุโมทันติวยาวัจจังกโรติวา นะเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญสะภาคิโนตัสมาทะเทอัปปติวานะจิตโตยัตถะทินนังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัง ผู้มีปัญญารู้ความประสงค์ของผู้ขอ เป็นผู้ปราศจากความตระหนี่ย่อมให้ทานในการที่ควรให้การที่ให้ทานในพระอริยะผู้ซื่อตรงผู้คงที่ย่อมเป็นทักขิณาหรือของทำบุญที่ไพบูลย์ทำให้เขามีใจผ่องใส ชนเหล่าใดอนุโมทนาหรือจะขนขวายในทักษิณานั้นเพราะการอนุโมทนาหรือขนขวายของชนเหล่านั้นทักษิณาย่อมมีผลไม่พร่อง แม้พวกเขาก็เป็นผู้มีส่วนแห่งบุญเพราะฉะนั้นผู้มีจิตไม่ท้อถอย จึงควรให้ทานในเขตที่มีผลมากเพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า ผู้มีปัญญารู้ความประสงค์ของผู้ขอคือผู้ที่รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้การ รู้ประมาณรู้ชุมชนและรู้จักคบคนรู้ความประสงค์ของผู้ขอ ผู้ขอที่มีส่วนของการที่จะเกื้อหนุนในการเกื้อกูลในการให้ของตนอย่างที่เรา มุ่งประสงค์ทำบุญต่อพระสงฆ์ผู้มีศีลมีธรรม พระสงฆ์ที่อยู่ ในการปฏิบัติในทางพระธรรมวินัยในทางพระพุทธศาสนาก็ตาม ไม่เลือกที่รักไม่ผลักที่ชังมุ่งประสงค์ในความ ถวายไม่จำเพาะเจาะจงให้กับพระสงฆ์ได้ประโยชน์ในสิ่งที่ตนจะพึงให้ ท่านมีความประสงค์ในส่วนของปัจจัยสี่ด้านใดด้านหนึ่งก็สามารถที่จะ แจกแจง ในเรื่องของปัจจัยสี่ได้ ตามกำลังของตน เป็นผู้ปราศจากความตระหนี่กำจัดความหวงแหนเกี่ยวกับปัจจัยสี่ของตนได้สละ เป็นการแสดงออกของผู้มีมือที่ชุ่มด้วยการเสียสละเหล่านี้ ย่อมให้ทานในการที่ควรให้นะย่อมให้ทานในการที่ควรให้ตามที่ ได้บอกเอาไว้เกี่ยวกับ ทานที่ควรให้ในเวลาห้าประการหนึ่งให้ทานแก่ผู้มาสู่ถิ่นของตนให้ทานแก่ผู้เตรียม จะไปให้ทานแก่ผู้เป็นไข้ให้ทานแก่ ผู้มีการหาภิกษาได้ยากให้ทาน ด้วยข้าวอย่างดีและผลไม้ใหม่แก่ผู้มีศีล เป็นการแสดงออกถึงผู้มีความรอบรู้ ในการที่จะประกอบคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสม การที่ให้ทานในพระอริยะผู้ซื่อตรงผู้คงที่ย่อมเป็น ทักขิณาทักษิณาคือของที่ทำบุญที่ไพบูลย์ทำให้เขา มีใจผ่องใส การที่ ให้ วัตถุเป็นเครื่อง ให้เกี่ยวกับด้านปัจจัยสี่ ในพระอริยะในพระผู้ประเสริฐผู้ซื่อตรงผู้ ซื่อตรงในหลักพระธรรมวินัยคำสอนของพระบรมศาสดา ผู้คงที่ คือผู้มีความแน่วแน่มั่นคงในการประพฤติปฏิบัติในทางมรรคมีองค์แปด ย่อมเป็น ทักษิณาย่อมเป็นส่วน ในการที่จะให้เกิดผลของการทำบุญที่ไพบูลย์ ทำให้เขามีใจผ่องใสคือผู้ขอก็มีใจผ่องใส ไม่ลำบากในด้านปัจจัยสี่ผู้ให้ก็มีใจผ่องใสกับผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ใน การกำจัดราคะ กำจัดโทสะกำจัดโมหะหรือท่าน ก็ได้กำจัดราคะโทสะโมหะให้เบาบางไปแล้วหรือสิ้นไปแล้ว ด้วยการกระทำคุณงามความดีที่เหมาะสมเหล่านี้ ชนเหล่าใดอนุโมทนาหรือขวนขวายในทักษิณานั้นเพราะการอนุโมทนาหรือการขวนขวาย ของชนเหล่านั้นทักษิณาย่อมมีผลไม่พร่องแม้พวกเขาก็เป็นผู้มีส่วนบุญ ชนเหล่าใดที่มีความยินดี ตามกับบุคคลผู้ทำดีเห็นคนอื่นทำดีไม่มีความอิจฉาริษยาไม่คิดหาทางโค่นล้มไม่ จมปลักอยู่กับของบุคคลผู้ทำดี แต่มีความพลอยยินดีตามกับบุคคลผู้นั้นแล้วมีใจเบิกบานผ่องใสชื่นมื่นชื่นใจ มีความชื่นชมกับบุคคลเหล่านั้นที่ได้เสียสละ การอนุโมทนาหรือการขวนขวายช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างใดอย่างหนึ่งในสิ่งที่เขาตั้งความปรารถนาในการทำดีและ ได้เชิญชวนกับเราผู้ให้ไปประกอบความดีด้วยกันเหล่านั้น ย่อมมีผลไม่พร่อง ย่อมมีผลอันดีเลิศย่อมมีผลอันประเสริฐต่อบุคคลผู้ ยินดีตามและอนุโมทนาช่วยกันขวนขวายประกอบกิจนั้นให้สำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีแม้พวกเขาก็เป็นผู้มีส่วนบุญนั้น จะสังเกตว่าเราชาวพุทธทั้งหลายเวลาจะประกอบบุญอะไรก็จะมีการ เชิญชวนซึ่งกันและกันผู้ใดก็ตามที่มีการ ชักชวนผู้อื่นด้วยและตนเองก็ทำด้วยผู้นั้นชื่อว่าได้ ทั้ง สมบัติ ทรัพย์สมบัติและได้ทั้งบริวาร เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ชาวพุทธนั้นมีความสุขกับการประกอบคุณงามความดีได้ชักชวนเชิญชวนผู้อื่นร่วมทำและตนเอง ได้นำพาบริวารให้มีส่วนร่วมกันประกอบกิจนั้นให้ลุล่วงเป็นความดีเป็นความงดงามในทางพระพุทธศาสนาที่ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการประกอบบุญในช่วงใดช่วงหนึ่งที่เป็นเวลาอันเหมาะสม ถือว่า ผู้ที่มีส่วนร่วมณตรงนั้นอาจจะไม่มากเหมือนบุคคลอื่นไม่มีความอิจฉามีแต่ความยินดีต่อบุคคลผู้ทำ เป็นผู้มีส่วนร่วมกับบุญนั้น และได้ทั้งในส่วนบุญได้ทั้งบริวารเป็นการแสดงออกถึงความเป็นญาติธรรมด้วยกัน เพราะฉะนั้นผู้มีจิตไม่ท้อถอยจึงควรให้ทานในเขตที่มีผลมาก เพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าการที่เราท่านทั้งหลายไม่มีความย่อท้อท้อถอยท้อแท้ ในการประกอบบุญที่อาจจะให้ผลช้าเพราะเรื่องของวิบาก อันเป็นผลในส่วนของความดีกับความชั่วเมื่อ ผลยังไม่ให้ผลบางทีเราอาจจะท้อถอยว่าทำดีไม่ได้ดีทำไม่ดีได้ดีมีถมไปเหล่านี้ ให้เรามั่นใจในส่วนของหว่านพืชเช่นใดย่อมได้เช่นนั้นพืชแต่ละชนิด ก็ให้ผลในช่วงเวลาที่ต่างกัน จะเร็วจะช้าก็ต้องรอเวลาและช่วงจังหวะที่เหมาะสมอาศัยดินดีการบำรุงที่ดีไม่ช้าไม่นานก็จะให้ผลเช่น ดังอุปมาอุปไมยก็เช่นเดียวกันการทำความดีของตนก็ต้องรอช่วงเวลาอันเหมาะสมกับช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะกับปัจจัยที่เกิดขึ้นเมื่อองค์ประกอบพร้อม สิ่งเหล่านี้ก็จะให้ผลเราก็จะมั่นใจในการประกอบบุญและจะไม่ท้อถอย ในส่วนของการทำบุญสิ่งนี้เองเป็นเหตุ และเป็นผลให้เราได้มองถึงความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการละทาน การให้ที่เหมาะสมกับช่วงเวลาอันประจวบเหมาะ สรุปว่าผู้ทำความดีที่ให้การเหมาะสมนั้นคือการให้ทานการกินถิ่นที่อยู่ การให้รู้คู่ชีพเร่งรีบงานการให้รักชักจูงมุ่งสร้างฝันการให้มั่นงานตนเพื่อผลทุน การให้ยาทากินกายินไข้การให้สบายใช้ห่มบังลมฝุ่น การให้มีชีวิตลิขิตบุญการให้คุณทุนดีเมธีชม คือการให้แต่ละอย่างในส่วนของ วัตถุเป็นเครื่องให้ด้านปัจจัยสี่และความรู้ความเข้าใจเพื่อยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้สำเร็จ ในการดำรงชีวิต มนุษย์ก็ชื่นตาเทวดาก็ชื่นชมพรหมก็ชื่นใจความเจริญเหล่านี้ ย่อมสำเร็จแก่ผู้ทำความดีที่มีเวลาอันเหมาะสมขอความเจริญในความดีที่ทุกท่านได้ทำ ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดขอให้เจริญด้วยอายุลุร้อยปี เจริญด้วยสีบุญทรงนำกรรมกำหนดเจริญด้วยทรัพย์ทั่วทุกถิ่นกินไม่หมดเจริญด้วยยศหน้าที่ยิ่งทุกสิ่งล้ำ เจริญด้วยกำลังทางกายจิตไม่คิดละเจริญด้วยวรรณะคุณแซ่ซ่องผิวผ่องงาม เจริญด้วย สุขทุกทิพาราตรียามเจริญด้วยธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม